เช้ามากะเข้าครัว อุ่นข้าวนึ่งข้าวแล้วก็มาต้มผักไว้ถ้ากินกับป่นกับแจ่วจ้า อุ่นข้าวอุ่นน้ำเฮาข้าวเหนียวเนาะกินบ่เบิดเมื่อวานนี่นึ่งบัดนี้ก็มาต้มผักลวกผัก ลวกผักไว้ถ้ากินกับป่นกับแจ่ววิถีชีวิต ของคนบ้านๆพี่น้อง ได้อุ่นไฟพร้อมค้างไฟพร้อมมันหนาวจ้ะพี่น้องบ้านเฮามันหนาวแฮง ต้มผักลวกผักไว้ถ้ากินกับป่นกับแจ่วแล้วก็มา อันผิงไฟพร้อมเนาะ ผิงไฟพร้อมให้ความอบอุ่นให้ร่างกาย หนาวหนาวหนาวจ้ะหนาวแฮง บ้านเฮาหนาวคักหนาวแน่ อันอีสานเด้อค่ะอุดรธานีบ้านยายจันเนาะหนาวจ้ะ อันนี้ก็ลวกผักพี่น้องนี่สุกแล้ว ยายจันก็ได้มาอังไฟผิงไฟพร้อมเนาะลวกผักต้มผัก คุณผักผักอ่อนๆเนาะ ผักอ่อนๆเนาะค่ะจากสวน ต้มผักไว้ถ้ากินกับป่นกับแจ่วเนาะจักหน่อยนี่ก็สิ ต้มปลาป่นปลาทูกินกับผักลวกผักไว้ จักสิกินได้บ่กินได้เด้อพี่น้องเด้อยายจันก็ยังปวดฟันอยู่ แต่ว่าก็สิเฮ็ดไว้เนาะ เพื่อยำได้ค่อยยำต้มเปื่อยๆล่ะพี่น้องต้มผักก็ต้มสุกๆเปื่อยๆ พอกินได้ก็สิเลียๆเลียๆเอาเด้อจ้ะ อันนี้ก็คืออาหารการกินของคนบ้านๆ ต้มไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนตื่นเช้ามานึ่งข้าวหุงข้าวคือเก่ากิจวัตรประจำวันของเฮา เนาะค่ะถึงสิเป็นครีเอเตอร์ก็บ่ลืม ว่าต้องนึ่งข้าวหุงข้าวไว้ให้ลูกให้หลานกินก่อน หนาวๆก็พอได้อังไฟฝิงไฟนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยหม้ออุ่นๆนี่ ควนตรวจตรวจขึ้นมานี่อุ่นให้ร่างกายของเฮาอบอุ่น ตื่นเช้ามามันหนาวหลายก็ทิวกิน ต้องมาหาดังไฟนึ่งข้าว อุ่นข้าวอุ่นน้ำเนาะลวกผักสุกแล้วก็สิตักออกไว้ ต่อไปก็สิตำป่นปลาทูเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปตามภาษา ตามอัตภาพของครอบครัว มีปลาทูก็สิป่นปลาทูเนาะค่ะ กินแซ่บๆเช้านี้ข้าวเหนียวก็อุ่นเรียบร้อยแล้ว ตำป่นปลาทูแล้วก็กินกับผักต้มเปื่อยๆนี่ล่ะจ้า หิวก็สิค่อยกินยำบ่ได้ก็สิค่อยยำไป เฮ็ดหยังก็ต้องมีความอดทนเนาะคันเฮาบ่กินเฮาก็สิเมื่อยสิล้าพี่น้อง กินบ่ได้ก็ค่อยกินเอา เนาะกินไปเรื่อยๆให้มันมีแฮงในร่างกายของเฮาสุขภาพแข็งแรงสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ต่อไปในวันข้างหน้าเฮาก็ต้องสู้ไป เดินหน้าบ่ถอยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นครีเอเตอร์ก็เดินหน้าสู้หาคลิปหาคอนเทนต์เนาะ มาลงเพื่อสิได้เงินทางอากาศ สู้ไปนำกันจ้าพี่น้องให้กำลังใจกันและกันไปเด้อค่ะ จับไม้จับมืออย่าลืมไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนหลายๆเพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดหยังให้มันดีมันปังให้ไปมีปฏิสัมพันธ์แล้วก็อย่าลืมตอบคอมเมนต์ในใต้คลิปของตัวเองด้วยนะคะ จะให้ดีอีหลีตื่นเช้ามากะไปหน้าฟีดเห็นคลิปผู้ใดก็เบิ่งให้เพิ่นก่อนโลดเด้อจ้ะอย่าเลื่อนผ่านเนาะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ